ทางกระทรวงศึกษาก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็ซูมกันเข้ามาเพื่อที่อยากจะเอาค่ายอยากจะเอามวยไปสอนในโรงเรียนของรัฐบาลนะครับของทางกระทรวงศึกษาก็เป็นที่ทราบกันนี้ว่าเราทำ ยี่สิบสาม แห่งเป็นโรงเรียนสาธิตหรือว่าโรงเรียนนำร่องของทางโรงเรียนกทมไปแล้ว เริ่มไปแล้วนะครับสอนวันละสองชั่วโมงทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์อันนี้เราก็จะนำร่องอีกกับโรงเรียนของทาง ทางกระทรวงศึกษาซึ่งเขามีเป็นหมื่นโรงเรียนแหละนะฮะแต่ว่าเราจะทำเป็นแค่หลักสิบก่อนถือว่านำร่องก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะให้ ทั้งเพราะว่ามวยไทยถือว่าเป็นต้องใช้คำว่าเป็นวัฒนธรรมไทยเป็นเป็นมรดกของชาวไทยก็อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับได้เรียนรู้ได้เข้าถึงทั้งประวัติศาสตร์แล้วก็การต่อสู้ด้วยนะฮะแล้วก็แน่นอนวันข้างหน้าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เขาจะไป เริ่มอาชีพทางมวยก็ได้นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนว่าการที่จะเริ่มอาชีพทางมวยไม่ได้ว่าจะเป็นนักมวยซะทีเดียววันข้างหน้าจะอาจจะพัฒนาไปเป็นครูมวยเป็นผู้ตัดสินเป็นโปรโมเตอร์ก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง